อ้าว บ่าวทินเมืองบึงกาฬมื้อนี้ ป๊าด ยังนี่
เอาแล้วบ่
เอาแล้วเด้
หาพี่น้องมากินเลือดแปลง
บีบบักนาวใส่ข่อยจักวางกันนะว่า ข่อยอยากลองเบิ่ง
บ่าวแทน เอาบ่าวแทน เอาเครื่องใน
เอามา
บ่าวแทนเด้อพี่น้อง
นี่แหละ โอ้ย ตากล้องครั้งแรกในชีวิตคือกัน เอาพี่น้อง
มาสิใช่ให้เนาะ บ่าวแทน
โอ้ จนเหงื่อแตกพี่น้อง บ่แม่นนั่นน่ะ ย่าน <laughs> พี่น้อง โอ้ยเนาะ เอาเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ คำนี้เนาะ
เป็นไง
บีบบักนาวกันหลายคน โอ้ย
นี่นะยังซาใจ
ต้มแล้ว
กินอันนี้
นี่นะจังครับ
มา มา มา
มา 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 นั่นละ
ต้มแห้ง มา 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 ป๋าบ่แม่นเจ้าใส่เบิดเปียงบ่ไง
บ่นี่หน่อย
โอ้ย แซ่บ กลมกล่อม
เฮ้ยพี่น้อง
โอ้ มาเฮ็ดพิสดารทำไม
น่าจะจังหน่อยนี่
กลมกล่อม
แก้ข้าว แก้ข้าว
เอา คือ
แก้ข้าวพี่น้อง
น้ำลำไยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ มื้อนี้บ่แม่นงานอันนั้นเด้อพี่น้อง งานขาวดำ
งานม่วน งานม่วน
<laughs> งานขาวดำ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดกินกันในยามแลงนะครับ บรรยากาศเข้าครัว เป็นพ่อครัวมาซอยงานนะครับ ซอยงาน
อ่าว เข้าครัวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้
บ่าวทิน
เป็นกุ๊กเข้าครัวคือเก่าพี่น้อง
คันแม่นประจำงานก็ คันแม่นชุมชนเฮากับผู้ใหญ่บ้านพุ้นล่ะครับ รุ่นนี้
เฮ็ดให้ นะพี่น้อง ให้ท่านผู้แขกหลายๆ คนครับที่มาในงานนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้แขกเพิ่น
เอา กิน คือว่าไปอาบน้ำคือชุดเก่าอยู่
โอ้ย เฝ้าพี่น้อง
เฝ้า
บักนาวใส่
จุ่มผมมาก่อนเด้ น้ำเราไม่น่ากิน
นี่บักนาว คักขนาดนี้ โอ้ มา มา มา
เจ้าอาวาส โอ้ เจ้าภาพ <laughs> เจ้าอาวาสมาซะ เลื่อยไปวัดแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นแหละอยู่ใกล้วัดหลาย โอ้ โต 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 โอ้ บรรยากาศมื้อนี้เนาะ นะครับ มันคือจังบรรยากาศเดิมๆ คลิปเก่าเมื่อปีก่อน <laughs> หม่องนี้ โอ้ พี่น้องเป็น
มา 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 เฮ้ย เลือดแปลง
แซ่บอยู่ติป้า แซ่บบ่
แซ่บ
เนาะ คันบ่ได้เบียร์ตัดนี่
ของข่อยด้วยนะ
ป้าครับ ผู้หญิงก็กินได้เลือดอันนี้ เอาป้าโซ่พี่โซ่น้องอะ ออกช่องบ่าวทินกันนะ โอ้ย
แซ่บเบิดบ้าน
เฮ้ย คนขี้ข่อยลุกเด้นะ
เอาอีกว่าบ่แท้
จังหวะ
บ่ใส่บักนาวด้วยบัดนี้เด้อ
เออ โอ้ย อย่าไปกวางไง บัดนี้บ่ขอบ่เอาเด้อนี่ โอ้ เจ้าก็ม่วนให้ข่อยคัก
ใส่หน่อยเนาะบัดนี้
เออ แป๊บ เออ โอ้ย อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นมือกล้องต้องซิมดูอย่างเนาะ จังสิรู้รส เอาหน้าเจ้าเอาแม่
โอ้ย ว่าเจ้าได้มันเบิดไฟมือเลยท่านนี่
ตักตามเสียว่าเขานี่เห็นอยู่หมู่
ให้เขาก่อนก่อน มันบ่เข้าเลย
มันบ่เข้า มันนัวๆ กลมกล่อม ตัวเลือดนี่มีรสชาติๆ
นัว
แต่ว่าตัวหนังก็มีรสชาติเค็มนิดๆ กลมกล่อม
มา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 นะ วุ่นวุ่น
โอ้ย คนดังตัวนี้มาแล้วแหม โอ้โห คนดัง โอ้ย จนได้มัดหูส่งบัด จนได้แก้หูส่งคนดัง
มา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 
สิมากินข้าวหรือสิมานำสาวก่อน <laughs> คือรูปจะส่งได้แท้บ่ใหญ่นี่ เอ้ยเนาะ เอาพี่น้องมาบัดนี้
เอาส่วนไอ้แขกนะ
โอ้ เด็กที่คือจะย่านเนี่ย
โอ้ นี่แหละของแซ่บ
โอ้ ครับ หลังจากเฮ็ดปุ๋ยมาดน <laughs> สิมาเฮ็ดเลือดแปลงกินบัดนี้ เอา โซ่พี่โซ่น้องก่อนนะ เป็นเกียรติให้ช่องบ่าวทินเมืองบึงกาฬเฮาก่อนนะ โอ้ ป้า
มาเด้อ เอา พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แซ่บอีหลี
จักสดบ่สด คราบเลือดยังติดอยู่ตากล้อง โอ้ย
โอ้ แซ่บ
ได้มะนาว
มา เอาไปเลย
ก็เห็นเขาเฮ็ดเป็นกล่องเนาะ
เออ ก็คือกันเดียวกันนะ นี่แหละ
เฮ้ย แล้วเขาตักใส่กล่อง
ไอ้เฮ็ดขายก็ได้ บ่ เขาเทใส่กล่องเลย เขาเอาผสม เอาใส่ถุงแล้วก็เจ้านั่นเทใส่กล่อง
เฮ้ย
มันแข็ง
กินฮอดบ้าน เอากินอยู่บ้านยัง
ต้องไปเรื่อยๆ เป็นแนวกินแบบ โอ้ พี่น้อง มันเป็นวัฒนธรรมการกินเนาะ ผู้ใดบ่กินดิบกินอันนั้นก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เขาว่าอยาก
เอามา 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 เข้ามา เจ้าเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งคนที่ตักให้พี่ให้น้องเบิ่ง บ่ได้กิน บ่ได้กิน ตักให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เอาตัก ตัก ตัก
ไปกินดูหลายเลย โอ้ พี่น้อง อันนี้คือหลิ่มเลือดนะครับ จากการปรุง
ไอ้ไปบีบมะนาวใส่เบียร์ปู
พี่น้องเบิ่ง
คิดสูตรมัน
เขากินกันจังซี่เลยนี่ คนภาคเหนือเขาเอิ้นลู่เนาะ
แม่นๆ ลู่ แม่น
ก็ไปเชียงใหม่เชียงรายได้กินโลดนี่ ลู่ แต่ทางอีสานเขาก็สิเฮ็ดเป็นจังซี่แหละพี่น้อง
ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ผู้บ่กินเลือด
กินดิบเนาะพี่น้อง
กินเลือด เนาะ พี่น้อง เอา ยอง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 
เอาพิธีกรสงสัยสิหย่ำบ่ไหวแล้ว อันลิ่มเลือดนะ
โอ้ย อย่าไปกินสดอันนั้นน่ะ มันบ่เป็นตอนบ่แซ่บ
บ่ เอา เอา เอาซั่น
เอาเป็นตอน
เอาพี่น้องเด้อ คำที่สามแล้วล่ะ
เหงื่อแตก เหงื่อแตก
โอ้ มันย่านเลย แต่ก็กินคือเก่า มัก
อันนี้น้ำมะนาวใส่
มา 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 อ่ะ เอาบ่
ฮะ
อ่ะ เอาบ่ มา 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 มา
ห่วย ก็เป็นจังซั่นอะ
มึงอย่าเพิ่งขวมเลย
แซ่บ โอ้ย พอ
ไปเอามะนาวใส่
พอแล้ว พอแล้ว ข่อย รุ่นเนี่ย
นี่บักนาวคั่ว
โอ้ ว่าเบียร์มาล้างปากแล้ว บ่เบียร์ บ่เป็น บ่เป็น อ้าย
เอาที่มะนาวให้ไปกิน
โอ้ ไปกินเบิดถาดนี่ ออกคลิปนี่ ข่อยว่าคนเบิ่งเงิดผู้เดียว
เบิดเลยนี่
เบิดบ่เนี่ย
ไปย่องลุงย่อง
โอ้ยนะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็แซ่บๆ จวดๆ นำกัน
แซ่บๆ พี่น้อง เอ้า
แล้วงานยำบ่ขาดเลย
ตอนนี้เนาะ
เอานั่นบ่ได้เห็นนั่นจ้วงอยู่เลยเดี๋ยวนี้ โอ้ เล็งแต่น้ำองุ่นเลย เอา เพื่อพี่เพื่อน้องกันนะ คำเนี่ย โอ้ นี่ละ นี่ละ
นี่ละ ของแท้ อ๋อ พริกจักหน่อย
คนดังแห่งปากสั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ นี่ละ นี่อ่ะ
ยังไง ไปทั้งคุณทั้ง
แม่
เวียงจันทน์เฮาสิ
เวียงจันทน์ นี่ละ เจ้าพ่อบุรีคำไซเนาะพี่น้อง ไปเยี่ยมมาแล้ว
สิไปกินเลือดแปลงเป็ดทั้งคุณ
ไปเยี่ยมแล้วบ่
ไปเยี่ยมแล้ว <laughs> เจ้าพ่อบุรีคำไซ
สาวหลายๆ เลยบอกว่า
นั่นนะ <laughs> ขนาดบ่ได้ไปยังฮู้นะเจ้านี่ลุง พี่น้อง นี่ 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 วิธีการกินอีกแบบหนึ่ง ใส่บักนาว ผ่าบักนาว เอาละ เอ้ย โอ้ กินเป็นตาแซ่บของน้องเจ้าเนาะ โอ้
ข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
โอ้ ข่อยยังนอนบ่หลับ ข่อยสามคำพอละ พอ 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 โอ้ย คลิปนี้พี่น้องเอ้ย เป็นวัฒนธรรมการกินของทางอีสานเนาะพี่น้องเนาะ
กินแล้ว
นะฮะ
คันบ่เฮ็ดอันนี้คืองานบ่แล้ว
แม่นครับ ถ้าบ่มีจังซี่ก็ขาดบ่ได้เลย
ขาดบ่ได้
ต้องมีทุกงานนะครับ แนวกินแบบนี้ เอา คลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์นะครับพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบ เดี๋ยวบ่าวทิน
โอ้ย เผ็ด
สิถ่ายเบิ่งใหม่แปลกๆ เป็ดก็เฮ็ดได้เนาะ
แม่น
พวกสัตว์ต่างๆ เฮ็ดได้พี่น้อง
ไก่งวงก็เฮ็ดได้
แม่น
โอ้ย
ที่เฮ็ดลูกกินอยู่
เอาพี่น้องเอ้ย บาดนี้ นี่ก็บ่จะไกลจากหน้าเวลานั้นดำมาลัย บ่จะไกลจากเจ้าเวลานั้นบัดล่วงมา ให้พี่น้องหลับฝันดีนะครับ คืนนี้นะครับ อ่ะ บรรยากาศก็สิละ
อ่ะ ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
ไป
บ๊ายบายพี่น้อง